กูต้องช่วยตัวเองแล้วลานพี่อยู่ยานแม่
หนูเห็นคนเจ็บหมดเลยเดี๋ยวหนูเดินไปหา
Starship Women to fly Hands up and touch the sky ว้ายว้ายว้ายไม่ทัน the sky แล้วว้ายเดี๋ยวอยู่ดีวะ กูก็นึกว่าอะไรเพื่อนอยู่ นิกกี้ไปไม่ไหวแล้ว
คำเตือนอาจจะมีการกระตุกบางช่วง เนื่องจากสตาเด๋อลืมอัปเดตการ์ดจอ
ขออภัยจริงๆนะคะทุกคน เฮ้ย ป่าโทบาโทบาไหนวะ
ต้นไม้ต้นไม้ เดี๋ยวนี้มีต้นไม้
กูกัดปากแล้ว
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ยัง
พี่อยู่ไหนพี่
อยู่ข้างหลังไอ้มุยเนี่ย
โทเทมอยู่ไหน
มันอยู่ตรงกลาง
ร้านอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่ข้างหลังเอาของมาเอาของมา
เฮ้ยมีการปล้นนี่นะ เอาไปพี่หนูไม่
อุ้ย
โอ๊ต
ค่อยได้ใช้
เนิร์ด
เนิร์ดไม่น่าได้ใช้แล้วแหละโอ้โห
แป๊บไม่เป็นไรพี่
ปิงแดงด้วย คือแต่ก่อนอะมันแทบไม่ได้ยินเลยไงมันปรับแล้วปรับอีกอยู่นั่นแหละคิวตามแผน
อยู่แล้ว
เรียบร้อย
ไม่ทันหรอกคิวไม่ได้เล่นสักพักใหญ่แล้วอะคิวตามแผนไม่ทันหรอกแม่
มาแล้วพี่ยูมาแล้ว
แม่ตามทันแม่ตามก่อนเลย
เนิร์ด skin คุ้นๆนะเหมือนคนเดิม
คิดมาก คอเด็ดและถิ่นที่อยู่
เขาไม่เห็นน้องเหรอไปหาพี่คิว
ปุ้งมาจูแถวนี้ได้เหรอ
ทุกคนว่าคิวเนียนไหม เนี่ยมันจะเอาอะไรมาไม่เนียนทุกคนเห็นไหม
ขอหยิบของก่อน
กลืนไปกับต้นไม้ เรียบร้อยไปกูปั่นต่อแล้ว <laughs> คอเด็ดและถิ่นที่อยู่ มุ้ยให้ยิวได้นะเอาโดนไล่อยู่เหรอ
แล้วมาเจอพี่ได้ไงอ่ะ
มันไปใช่
มาม่วงดีกว่า
อ๋อไปเราเอ๊ะตี้เรามีมุยด้วยเหรอ
โอ้ไม่รู้ว่า
อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ อ๋อเสียงโทเทมเหรอ
เฮ้ย
ใช่ใช่ค่ะ
Amazing ข้างบนมีเครื่องไหมอ่ะ
Amazing
ข้างบนมีไหม
เหมือนจะมีบนสุดพี่บนหลังคา
บนสุดเลยเหรอหลังคากูจะขึ้นไปยังไงเป็นต้องเป็นนาตาชาเหรอปีนขึ้นไป
ใช่ค่ะ พี่ไม่เดินขึ้นบันไดได้
ต้องสลิงขึ้นไป
อ๋อสลิงแบบชิว
เป็นเอมิวพี่
ได้ยินเสียงอ่ะแต่เสียงมันอยู่ข้างล่างเลยอะเครื่อง
ระวังเขาเปิดตู้แล้วเรากรี๊ดอีกนะ
ทุบเครื่องอยู่ทุบเครื่องอยู่
หรือหูฝาดวะ ไหนวะ อ๋อนี่ไงทางขึ้น
มันเปิดตู้กรีดไหม
อ๋อ
กรีด
ผ่านมานะเนี่ย
เลย
Amazing
<laughs>
มีใครจะไปช่วยบอส
รันอยู่แต่เขาไล่รันเหมือนกัน
ได้
อ๋อ
รันเขาไล่รันช่วยไม่ได้
มีใครไปช่วยยัง
โอ้ยมันกลับมามันกลับมาแอบมอง
รันไม่ได้ช่วยนะ
โอ้โห
เห็นจะมีแพทใหม่เฉยๆแล้วกลับมาเล่นแล้วก็ดองไว้สัก3 เดือนแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่อ้าวชิบหายแล้วลั่น
<laughs> เรียบร้อย
พี่
มันกลับมาพอดี
ช่วยได้ไหม
กำลังหนูเจ็บหนูกำลังไปเอ้า
โอเคกูไปเอง
เมาตาบอดมา
คือพี่ถามที่พี่ถามก็คือเพื่อความมั่นใจว่าพี่จะได้วิ่งมาช่วยไง
ได้
แย่แล้ว
เออ
แย่ละไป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 
Run
เออมันวางอ่ะมันกลับ
I'm gonna run run
You gonna run run run
run run เฮ้ย
มันหาไม่เจอ
ไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็นแล้วนะ
คอเด็ดและถิ่นที่อยู่ <laughs> มันวาร์ปกลับแล้ว กลับไปเอาไอ้จะตีฟต่อ
อย่าแคมปิ้ง นิสัยไม่ดี
มันมาอีกแล้ว มันสงสัยอะไรแถวนี้นักหนาวะ กลับไปอุ้มยัง
โอ้
เอ้าฮะ skill check ไม่มีแล้วทำไม
อ้าว
มันตัวแตกอ่ะ
อ้าว
เอะอ้าวเอะอ้าว
อ้าว รันฮิวก่อนไหมลูก
ได้พี่คือหนู
อ๋อมันน่าจะยังไม่เสร็จมั้งใช่ไหม
อาจจะใช่รันก็ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนั้นเห็น
お前はもう死んでいる。
รันมึงพาใครมาด้วยว้าย ว้ายกูกำลังย่อเลยรัน
ช่วยสตีฟด้วย
กำลังไปกำลังไป
ว้าย
ไม่เป็นไรนอนสบายนอนสบาย
ยูแอนมี
ฝากช่วยสตีฟก่อนช่วยตัวเองแป๊บหนึ่ง
โยเบน
<laughs> ถ้าจะล้มมาล้มแถวบ้านใหญ่ได้นะมีชุบเองได้
โอ้โอ้โอ้
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดปากกัดปากตัวเองไว้กัดปากตัวเองไว้
งงพี่โกงด้วย
ขอเด็ดเอ้า มึงอย่ามาลงแถวนี้รันไปลงไกลๆกูอยู่นี่กูอยู่นี่ไปลงไกๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนยยัง เอาหาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอพี่คิวกลับไปบ้านเล็ก
เออเออเออ เอาพี่ออกมาจากบ้านเล็กแล้วพี่ออกมาจากบ้านเล็กแล้วรันลองไปเจอกันตรงไหนดีวะลองไปคิวกันเองดีกว่าเร็วกว่า
หนูเห็นพี่อยู่หนูเห็นพี่อยู่ถ้าเขาไม่กันใช่หนูเอาถุงเพื่อน
จริงเหรอเอาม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 า มึงเห็นกูทำไมเขาไม่เห็นกูวะ
หนูเห็นที่เพื่อนบาดเจ็บมา
<laughs>
มามามาคำ
โอ้ยกรีดอีกแล้วไม่ใช่กระโถย
เดี๋ยวหนูไปหา มันหนูเห็นอะไรนะหนูเห็นเพื่อนที่บาดเจ็บ
คำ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 
คำสมิดา
คำสมิดาคำสมิดา
โหกรีดไปใหญ่
หนูหิวพี่ไอ้
สมิดา
มันธรรมดา
เอาขึ้นอยู่ไหนวะ
ตัวหนูจะเหม็นหน่อยนะพี่นะ
เออไม่เป็นไร พี่ก็หมิ่นเหมือนกัน <laughs> ชุดลาตีพี่ไปหมดแล้ว
เหม็นนิดนึงนะพี่นะเลือดน้องหมดเครื่องหมดคน
เอออ่ะสลับกันสลับกันเออสลับกันช่วยเออเดี๋ยวได้ข่าวพวกนี้เรามีไลฟ์กันเออใจเย็นอ่ะ
เออว่ะเฮ้ย
ไอ้เครื่องเก่ามันอยู่ไหนหมดวะ โอ้
แมวเครื่องบ้าห้างบ้านเล็ก
เออ เออ
ตักแถวแถวยานใหญ่ยานแม่
เอาเสีย เอ้ยหยุดนะเดี๋ยวนั้นกุ้ง
โอเคปั่นต่อเลยแล้วกัน
โอ้เนิร์ดคุงโอเค
อยู่กับร้านอยู่กับร้านตรงกลางอยู่กับร้านตรงกลางร้านกำลังชุบ
โอเคพี่ปั่นอันนี้ทะลุได้ไหมโอ้ทะลุได้ก็แย่แล้วคิว
<laughs>
พุ่มไม้นี่เป็นคาโบไหม
โดน
ใช่
ใช่งั้นก็กินซะเลย
ใช่ <chuckles>
พุ่มไม้นี้เป็นวีแกนไหมฮะ
นะ
ใช่
ต้นไม้นะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะถ้าคุณกินสิ่งมีชีวิตก็ถือว่าคุณไม่ใช่วีแกนแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วหายไปแล้ว
กินดินไปนะ
โอ้ฮัลโหลหายอยู่ด้านล่าง
อ้าว วาย
ด้านล่างจริง ด้านล่างจริงอย่า ติดมีคนติดมีคนติด แล้วก็หารันต่อ
A few minutes later.
อาจารย์เอก
เอาโอเค
ว้าย
อุ้ยเครื่องไกลกันเวอร์
<laughs> มีคนไปช่วยยัง
ไม่มี
มีคนมาหรือยังจะมากี่โมง
มากี่โมง
จะมากี่โมง
กำลังไปช่วยนะ
มีเดียมาช่วย
ว้าย จะมากี่โมง
มาเร็ว
ขอบคุณครับ
มาฮิวเลย
ขอเป็นยงในคนนะมีโอกาสในละคุณ
<laughs>
<laughs> เรากำลัง
มันน่าจะมา
อุ้ย
กินผล
เหมือนมันกลับไปเลยอ่ะ
เรากำลัง
ใช่ใช่
กินผลไม่แน่ใจ
ว้าย ตรงนี้ไม่น่าเซียนตรงนี้ไม่น่าเซียนได้
ผลไม้
อุ้ยมันพังโทเทมช้อน
อุ้ย อุ้ยหายหายหายหลุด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  กูต้องช่วยตัวเองแล้วลานพี่อยู่ยานแม่
หนูเห็นคนเจ็บหมดเลยเดี๋ยวหนูเดินไปหา
Starship Women to fly
<laughs>
Hands up and touch the sky ว้ายว้ายว้ายไม่ touch the sky แล้วว้ายเดี๋ยวอยู่ดีวะ
เออ
กูก็นึกว่าไรเพื่อนอยู่ นิกกี้ไปไม่ไหวแล้ว
โอ้
ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอา
มันไม่อุ้ม
มันมาไล่ผมมันมาไล่ผม
มาเลย
มาน้องมาน้องมาน้องมา
น้อยมากหันไปกูนึกว่าเพื่อนแม่งเอ้ย
ไม่ใช่พี่หนูหน้าขาวไม่ขนาดนั้น
อุ้ย หิว ถอยไปถอยไปจะให้ผู้ชายหิว สตีฟหิวแล้วหน่อยสตีฟ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
มันมาไล่ผม
มีอะไรพูดมีอะไรพูดอย่ามาชี้มีอะไรพูด
<laughs> ชี้หน้าเรานะ
โอเคเรียบร้อยอะ
<laughs> ชื่นใจ
ไม่ได้เด็กกูหรอก
กูไม่ได้ไป Starship แล้วน่าจะไป Star to Hell Gate อะแม่ง
<laughs> ตาดูว่าเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผมไปแล้วผมลากไปไกลโคตรแล้วหาใครไม่รู้
เอ้า เครื่องเก่าเราอยู่ไหนทุกคนคิวลืมเครื่องเก่าเราไปแล้วอะ
ข้างมาเลยคิวข้างมาเลย
หลังพี่ ด้านหลังที่พี่ก่อนเดินผู้ชายอ่ะ
หาไม่ ด้านหลัง
ใช่
จำไม่ได้แล้วอะ
เครื่องนั้นแหละ
จำไม่ได้แล้วอะ
โอเคเดี๋ยวน้องไปซ้ำให้
เออซ้ำให้หน่อย
บอกเถอะ
ปั่นไม่ซ้ำจำเครื่องไม่ได้ <laughs> อุ้ยอุ้ยนี่
ผมพาวนรอบแบบเลยมือมาดิ
เอ๊ะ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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
ฮันเอาแอป normal มาพี่
เอา abnormal
แบบ
ในการใส่
แอบเดอะมอ
แอป normal
ไปหาตัวเทพคิวแป๊บนึงกลับอยู่ที่เดิม
อุ้ยกรีดจิบหายละ
แย่ละอะ
ตัวรันไม่กรีดแท้ไม่อยู่ไกล
เฮ้ยทุกคนคิดว่าเนียนไหมทุกคน คอเด็ดและถิ่นที่อยู่
กด
หันหน้าด้วยนะอย่าหันหลังใส่นะหลังกูเด็ดมากเลยหันหน้าใส่ด้วยกูหันหน้าใส่ด้วยอุ้ยอุ้ยสตีฟสตีฟร้องตามสตีฟไปดิตามสตีฟไปเออไปหาสตีฟสวย
โทเทพรันอยู่ไหนวะ โอ้ยแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เห็นคุณมุยมุยมาอยู่มา
เครื่องนี้ใกล้ละเครื่องนี้ใกล้ละ
ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่เอง
จูไว้นะสตีฟจูไว้ 80% แล้วสตีฟ
โอ้แป๊บนึงของแงะขาไก่แป๊บนึง
ไปเลยขาไก่
เออมันหาไม่เจอ
อ้าว
ช่วย
ไม่ไก่อู้ขาไก่
ไม่มีการแงะขาไก่
อุ้ยเสียงอะไรวะ
รสบลูเบอร์รี่
มันไก่เสียงโทเทมพี่โทเทมฝั่งเรา
ไอ้เชี่ยว
อ้าว
เอ้า
อ้าว
ไม่ทัน
จะตีฟทำอะไรจะตีฟไหนเล่า
ไม่เป็นไรเป็นความ
จะกระแทกตู้จะกระแทกตู้ <laughs>
เออ
โอ้
ไม่ทัน มีมเลย
ไม่เป็นไร
โดนตู้หนีบจะตีฟโดนตู้หนีบทุกคน
เออโดนตู้เดียว
ปูหนีบแต่กี้น่ะเจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึง
เออ
เดี๋ยวนะ อุ้ย
เหลือเครื่องสุดท้ายมีใครไปช่วยไหม
อุ้ย อุ้ย
กำลังไปช่วย
โอเคเดี๋ยวปั่นให้
อุ้ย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 
ชิว
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเฮ้เฮ้เฮ้
อุ้ยแม่งเอ้ยกรีด
เฮ้เฮ
กูกำลังเนียนเลยแม่งกรีดมันเอาพี่มันเอาพี่มันเอาพี่
้ โอเค
เอ้า มันว่าไปไหนไม่รู้ว่าไปไหนไม่รู้
ๆอ้าว
เอ๋
<laughs>
อุ้ยอุ้ยมันกำลังเดินกลับมันกำลังเดินกลับสตีฟ
โอ้โห
ผู้ชาย
สตีฟ
ชายแท้
กรีดกันสองคน
เครื่องสุดท้ายลานเครื่องสุดท้ายแล้ว
ชายแท้กรีดกันเต็ม
ปั่นอยู่หนูเดี๋ยวหนูกดอันที่ซีให้พี่มันนึง
เดี๋ยวอัน F4 เลยไหม
อันนี้ F4 ได้ไหม
อันนี้ F4 เลยไหม แม่งคือแบบอยากส่องไฟฉายเล่นแต่มันส่องไม่ได้มันเป็นเดือดเนื้ออะ
ไม่ไล่แหลกกูหรอก
รันปั่นอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงเครื่องที่พี่เพิ่งเสร็จไปอ่ะ
ฮะ
โอ้ยไม่ไล่แหลกหรอก
เครื่องไหนวะ
ไม่เป็นไรพี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ลืมไปแล้ว เฮ้ยนี่ไงทุกคนมาถ่าย
ไม่ไล่แหลกแล้วก็ได้
MV Starship Women to Fly <laughs> สักพักแม่งมา
พาตาทูบอเดอร์เค
ดาวดาวดาว by the basement
80 80 80
กูมาหาพี่เองถึงที่เลย
เฮ้ยมูตายยัง
80ฮะ 80
ยังครับยัง
โอเคเดี๋ยวพี่ไปรอช่วยพี่ไปรอช่วยถ้าพี่ไม่กรีดนะถ้าพี่ไม่กรีดนะ
80 ฮะพี่
โอเคครับโอเคครับ นี่อยู่ไม้หลอกล่อมีเพื่อนกูแถวนี้อุ้มสี่มีเพื่อนนะอุ้มสี่
เอ้า
มาแล้ว
อุ้มสี่มีไม้อยู่อุ้มสี่
มาเรียว
นี่แน่พับไม้เลย
อ้าว ฮะ
อ้าว
ฮะหมายถึงใครหมายถึงอะไรพับ
เย
โอเค
้
อุ้ย
ไปเปิดประตูกัน
ลองอยู่ไหม
เดี๋ยวไปเปิดก่อน
มาไปครึ่งสิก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 
เอา 99 โอเคเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อน
โอเคโอเคโอเคพี่มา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 
มาประตูระวัง
ประตูอยู่ข้างหลังพี่นะมุย
ครับครับโอเคครับ
เดี๋ยวเราไปช่วย
กลับมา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 
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเปิด
แม่หน่อยระวังนะ
มันเฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้า
ได้เลย
คอเด็ดและถิ่นที่อยู่
ที่ที่อยู่ ที่ที่อยู่
แป๊บนึงนะ
มันไปยังมันไปยัง
อะไรนะเดี๋ยวนะ
ยังอยู่หน้าพี่คิวเลย
จริงเหรอมันอยู่หน้ากูเลยเหรอ
เดี๋ยว
เออ
นะทำอะไรนะแคปปิ้ง
ต้องวิ่งไปทางไหนอะต้องวิ่งไปทางไหนอะมุย
แคปเอง เอ้ย
เรามีไทเทนเนอร์เรามีไทเทนเนอร์ไปไปไป
อะไรนะครับ
โอเค
ไปไป
โอ้โอ้
อะ
<laughs>
เรามีบอลทางไปเลย
ประตูไหนอะประตูไหน
ไปประตูตรงไปพี่ตรงไปอ่ะ
ตรงเครื่องเสร็จอะ
ตรงเครื่องเสร็จพี่ตรง
ได้มองไหมนะ
เห็นที่พี่หันหน้าไปอ่ะตรงไปอ่ะเจอเลย
จริงเหรอ
ใช่แต่พี่มุ้ยต้องไปทางซ้ายหน่อยพี่
โอเค
มันไปยังมันไปตามมุยไปยัง
ไม่รู้พี่หนูมองไม่เห็นเขาเลย
อุ้ยเชี่ยกรีด
<laughs>
ไปออกมารู้เลยก็ได้พี่เขา
โอ้กรีดกรีดกรีดโอ้
แคมปิ้งอ่ะ
พี่จำอ้าวสตีฟประตูอยู่ไหนสตีฟ
ตรง ไปหาสตีฟพี่สตีฟรู้ประตูอยู่ไหนออกไปเลย
มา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 
ลันล่าลัน
ไม่เป็นไรพี่
ไม่
ลันอยู่ไหนอะ
ไม่
เอาเขาไปตามพี่มุ้ยต่อ
ไม่
ลันพี่มาแล้วลันเราต้องออกไปด้วยกันลัน
อยู่ไหน
เสียงอะไร
ออก
มาเลย
ไปตามไอ้สตีฟไป
เฮ้ยเขามาแล้วพี่
มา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 
พี่บล็อกหลัง
บล็อกหลังแล้วเขาอยู่ไหน
แล้วประตูเปิดยัง
ยังวิ่งมาวิ่งมา 99 99
99 อยู่ 99 99
โอเค 99 99 99 สาธุ
เอ้าเงียบเลยเขาจะเปิดตู้เนี่ย
อ่ะฮิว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  รันมันมาไปไปไปมันมามันมามันมาไปไปไป
ไหนอะ
มันอยู่ข้างหลังเนี่ย
ยังไม่มาคิดว่ามาแล้ว
มันอยู่ที่ตูดเราเมื่อกี้มันหาอยู่
ไอ้พี่ตรงมาเลยประตูอยู่ด้านหน้าเรา
กูยังไม่เห็นแม้แต่ออร่าบอกโอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโอ้
เนี่ยตรงมัน
เดิน
อู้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 
มาเปิดได้นะ
เปิดเลยรันเปิดเลยเดี๋ยวพี่บล็อกตูดพี่บล็อกตูด
อู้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  open open open
พี่บล็อกพี่บล็อก
open now
เอ้ย
อ้าวไม่โดนทะลุไปเหรอ
Open the door รัน
ไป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 
อ่ะพี่
เออจังหวะนี้แหละสวย
ขอบคุณครับ
เออ
จากคนอย่าง
เออเออ
ถ้าเกิดจำได้จะเลยละคุณทีหลัง เดี๋ยวจะไปห้องน้ำ
ไม่รอดกันได้ไงวะเนี่ย ไม่ไงรอดกันได้ไง
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ